วันนี้เราก็มาดูนะครับไอ้การเลี้ยงกบหน้าหนาวนะครับ กบหน้าหนาวเนี่ยก็จะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะครับ อ่า เพราะว่า อากาศหนาวจัดเนาะ เพราะถ้าว่า ถ้าหนาวจัดเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากจะกินอะไร นะครับ ก็มีผลกับการเจริญเติบโต ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ ก็มีสองวิธีนะครับ ก็คือเพื่อการเพิ่มความอบอุ่น นะครับ อ่า โดยการเติมน้ำนะครับ ให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำสูงขึ้นเนี่ย กบก็จะอบอุ่นนะ ไม่นอกน้ำนะครับ ไม่ แขนขาไม่ไม่ไม่เกร็งนะครับ ขาไม่เกร็งนะครับ กล้ามเนื้อไม่เกร็ง เนี่ยก็เริ่มกินอาหารแล้วพอเติมน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็ให้อาหารตอนที่แดดออกนะครับ แดดจัดๆนะครับ อันนี้ของกระชังบกเนาะ นะครับ แต่กระชังบกก็สะดวกดีนะครับทำความสะอาดง่าย นะครับทำความสะอาดง่าย เนี่ยก็สังเกตนะขนาดหน้าหนาวนะก็ยัง กินอาหารได้ดีนะครับ กินอาหารได้ดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อันนี้ก็เกิดจากการเรียนรู้เนาะ จากการสังเกตพฤติกรรมของกบ ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ ปีก่อนๆนะครับของผมก็จะเจอปัญหาว่ากบอ่า กล้ามเนื้อเกร็งนะครับ แขนขาเกร็ง นะครับ แล้วก็ทำให้เขาจมน้ำนะครับ แล้วก็ไม่กินอาหารแล้วก็ผอม แต่นี้ก็เลยปรับวิธี นะครับ อ่าก็เป็นการเติมน้ำนะครับ ให้สูงขึ้นนะครับ ประมาณสัก พื้นที่ให้จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ให้เขามารวมตัวกันได้ เพราะบางที บางทีเราวางกระชังบกนะครับ บางทีรีบมั่งไม่รีบมั่งนะครับ พื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน อย่างน้อยก็ให้มีสักจุดหนึ่งสักสองจุด หรือสามจุดก็ได้ให้สูงสักสามสิบเซนนะครับ สูงสามสิบเซนนะพอน้ำลึกนะเขาก็จะวิ่งเข้าหาความอบอุ่นเนาะ อันนี้คือของกระชังบกเนาะ นะครับ นะครับ พออากาศเริ่มร้อนเขาก็จะขึ้นไปรับแสงแดดนะครับ ก็ง่ายๆเนาะก็ดูแล้วไม่ยาก นะการเลี้ยงกบนะครับขอให้รู้เรารู้พฤติกรรม นะของเขานะครับเราก็จะสามารถดูแลเขาได้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเตรียมไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวก็จะคัดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างคลิปก่อนเนี่ยก็ได้คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ได้เพาะไปแล้วนะครับ แต่ว่าเพาะได้จำนวนน้อยนะครับ เพราะว่าหน้าหนาว นะครับ ก็เป็นการทดลองดูที่คลิปก่อนก็เป็นการเพาะกบแบบคนขี้เกียจเนาะหรือว่าคนมีเวลาน้อยนะครับ วันนี้ก็จะให้มาดูนะครับ วิธีการให้อาหารกบหน้าหนาว แล้วก็การปรับสภาพกบ ในช่วงหน้าหนาวนะครับ ว่ามีวิธีการให้อาหารกบยังไง ปรับพื้นที่ยังไงให้เหมาะสมนะฮะให้กบกินอาหารได้เป็นปกติ เจริญเติบโตแข็งแรงนะครับไม่เป็นกล้ามเนื้อเกร็งนะ เช้านี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากจะ สอบถามข้อมูลเรื่องอะไรหรือว่าจะแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรหรือว่ามีเนื้อหาดีๆนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ